ซึ่งถือว่าทำได้ดีในเกรดของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เป็น Skyactiv เทคโนโลยี สี่ สูบเรียง เปลี่ยนยางใหม่ สี่ เส้น เป็นยางอะไหล่สำรองมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดา เม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด แล้วก็จะมีเป็นตัวเกียร์ Sequential หรือว่าโหมด Shift Up Shift Down มาให้ เจ็ดหมื่นหกพันสามสิบแปด กิโล สวัสดีครับคุณผู้ชม รถเก๋งขวัญใจคนทำงานในตัวเมืองนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นกับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ C ปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีการเปิดหัวไว้ว่าเป็น เอ็ม วาย สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรจากรุ่นเดิมมาไม่กี่อย่างในแต่ละตัวเกรดรุ่นย่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงตอนที่ออกมาจากมือหนึ่งเนี่ยราคาน่าตกใจมากนะครับ เพราะว่ารถในทรงแบบเกรด D segment หรือ C segment ตัวนี้ให้ราคาป้ายแดงถึง เก้าแสน กว่าบาทนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ มันเทียบเท่ากันในเรื่องของตัวพวกแบบ เอฟ เค เลยนะ ตรงนี้คือมันก็จะมีการคู่คี่สูสีกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ แต่พอมาเป็นมือสองเนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อายุตัวรถ เก้า ปี ผ่านมาเป็นระยะเวลา เก้า ปี ถามว่ายังน่าใช้อยู่หรือไม่ ถ้าเกิดรถสวยสภาพดีราคาจับต้องได้ ยังไงก็น่าใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ออกมือหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มตังค์อยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่ง มันจะมีอยู่สองสีที่ต้องเพิ่มตังค์ก็คือจะเป็นตัวแดงมุกกับตัวขาวมุกนะครับสำหรับตัว C เนี่ยให้มาเป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัดหมอกคู่หน้านะติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสี่ สี่เกรดรุ่นย่อย ทั้ง ห้า ประตูและ สี่ ประตูจะอยู่ในเกรดรุ่นย่อยตัวเดียวกันทั้งหมดแล้วแต่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อว่าต้องการตัวไหนนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ไม่มีอะไรมาก กรอบด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวกระจังจะเป็นแบบสีดำด้านนะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สังเกตเห็นไหมฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยหรือในช่วงหน้าของตัวรถเนี่ยมันจะแบบยาวๆมากนะฮะ แต่ว่าทรงมันสวยนะ เพราะว่ามันจะ slope ลงมานะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน ตัวนี้เนี่ยให้พละกำลังสูงสุดนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ย สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าทำได้ดีในเกรดของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เป็น Skyactiv เทคโนโลยี สี่ สูบเรียงนะครับสำหรับในเรื่องของตัว body ด้านหน้าเนี่ย โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยคือเดิมหมดเลยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยการซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยในนามของโชว์รูมเนี่ยมันมีข้อดีกว่าการซื้อรถทั่วไปตรงที่ว่าการรับประกันโครงสร้างมันมีการรับประกันหลังการขายมันมีนะครับแล้วก็สามารถให้ผู้ซื้อทดลองขับหรือว่ามีการ test drive ได้ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวฝากระโปรงด้านบนเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัวขอบกระดูกงูเห็นไหมฮะแต่ว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ยคือมันจะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะครับแต่ในส่วนของแผงหลังเครื่องยนต์เนี่ยหรือว่าตัวคอนโซลหน้าเนี่ยอันนี้มีนะครับแล้วก็พวกแบบอย่างหัวเบ้าชงเบ้าโช้คนะครับพวกนงพวกน็อตมีการ service มีการ maintenance ในส่วนของตัวช่วงล่างทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหมดเพราะว่าอย่างรถเนี่ย ตัวเนี่ยไม่ไม่เกินหนึ่งแสนกิโลนะอายุตัวรถเก้าปีเนี่ยถือว่าการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับโครงสร้างสวย body เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากให้ดูในส่วนของตัวเครื่องถ้าเกิดหลุมตรงกลางนี่ก็คือเติมเติมน้ำมันเครื่องนะแต่ถ้าเกิดเราจะเช็คตัวเครื่องเราต้องดูจากตัวนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวก้านไว้น้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเกิดอันดึงขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีอยู่แล้วเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ได้ใสเพราะว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดตัวไส้ในมันเสียนะหรือกำลังอัดมันเป็นปัญหานะคุณผู้ชมมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยตรงนี้คือมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างมันกระเด็นขึ้นมาปุ๊บอันนี้มันเป็นตัวสีด้านเวลามีน้ำหรือมีอะไรมาโดนเนี่ยมันจะเป็นจุดให้เราเห็นเลยจากในคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างตรงนี้คือมัน make sense ไม่ได้สมมุติในอย่างในกรณีที่เราอาจจะมีการ make sense นะครับหรือว่าอาจจะมีการแบบพูดไม่ตรงกับที่ตัวรถเป็นพอเวลาคุณลูกคุณคุณผู้ชมมาดูรถตัวจริงเนี่ยและเกิดแบบเนี้ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบน่าผิดหวังมากนะครับตรงนี้เดี๋ยวในเรื่องตัวการ service ทุกอย่างอันก็จะทำให้ทั้งหมดก่อนที่จะมีการรับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องระบบหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับทุกอย่างเราจะมีการเช็คให้กับตรงนี้คุณลูกค้าทั้งหมดไม่ต้องกังวลส่วนในเรื่องตัวแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้เรามีการเปลี่ยนแล้วนะครับรถอายุเก้าปีไม่ได้มีการเปลี่ยนแบบมันก็อาจจะคงเป็นไปไม่ได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวสีด้านข้างกันบ้างครับ body ด้านข้างเนี่ยในช่วงที่มันดูรู้สึกว่าแบบยาวเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดอย่างเรามาดูในตัวแก้มหรือว่าช่วงตัวซุ้มล้อเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความโค้งเว้านะครับแล้วก็เส้นสายดีไซน์ด้านข้างตัวรถอันนี้ก็จะคมและก็นูนเห็นอย่างชัดเจนตัวล้อของเดิมเนี่ยให้ติดรถมาจะเป็นขอบสิบหกนะครับตัวนี้เราก็มีการเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นเป็นตัว สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก เป็นยางยี่ห้อของโอตานินะครับส่วนถ้าเกิดอย่าง Mazda สามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือแฮชแบ็กเนี่ยมันจะให้มาเป็นตัวหน้าดิสและก็หลังดิสเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับส่วนสีรายละเอียดทุกอย่างเรามีการเก็บนะฮะปรับสภาพเพื่อความสวยงามให้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยในตำแหน่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ย จะอยู่ในมุมฝั่งนี้เลยนะครับ มันไม่ได้ให้มาแบบเป็นเส้น แอล อี ดี แต่มันอยู่ในมุมของตัวกระจกมองข้างฝั่งนี้เลย นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราไล่ขึ้นมาจากตัวเสา A นะครับ หลังคาเนี่ยมันจะเป็น slope เหมือนกระดองเต่า ซึ่งจะไม่มีการเว้าหรือทำมาเป็นตัวแบบคลื่นเนิน รับเกี่ยวกับตัว aerodynamic อะไรแบบนั้น อันนี้คือมันจะไม่มีนะครับ ยางขอบหลังคาด้านบนนี่ตรงเป๊ะนะฮะของเดิมนะครับ ไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รถไม่มีอะไรตกมาใส่กับตัวหลังคารถแน่นอนนะครับ มือเปิดสี่บานให้มาเป็นแบบโครเมียมครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry นะสำหรับตรงนี้ก็ปลดล็อก แล้วก็ล็อกรถจากตัวปุ่มตรงนี้ได้เลย คราวนี้ดันขออนุญาตให้ดูในตำแหน่งตอนหน้าบ้าง องศาในการเปิดประตูตอนหน้าเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่กว้างมาก เห็นไหมฮะ ซอกด้านนงด้านในข้างประตูเดิมหมด แผงด้านข้างประตูทุกอย่างเดิมหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองปรับให้มันเข้าสรีระในตำแหน่งตอนหน้านะ ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งเนี่ยอันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เอาแบบนั่งสบายๆเลยนะ ในการเดินทางหรือว่าการใช้งานจริง อยู่ในลักษณะประมาณนี้โอเคไหม อันนี้อันโอเคมาก อันอาจจะต้องปรับหลังให้มันตึงมากกว่านี้นิดนึง อันนี้ตึงเกินไป อันจะเอนลงมา อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คืออันโอเคนะ ในตำแหน่งด้านหน้าที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หัวเข่าอันถนัดในการที่จะนั่งแบบนี้นะครับ ศีรษะกับตัวพื้นหลังคาตัวรถ อันนี้ก็เหลืออยู่สักประมาณหนึ่งกำปั้น ตรงนี้เนี่ยคืออันจะปรับให้ดูว่า ถ้าเกิดเราใช้งานในครอบครัวเนี่ย ไม่ได้มีความ fix หรือว่าจำเป็นอย่างว่าอันต้องนั่งแต่ในตำแหน่งด้านหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวอันจะนั่งตอนหลังให้ดูด้วยนะครับ แต่พวกแบบขอบด้านข้างประตูอะไรพวกนี้ทุกอย่างอ่ะเดิมหมดนะฮะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวประตูตอนหลังเนี่ยนะครับ องศาในการเปิดเนี่ยเกือบ เก้าสิบ แต่ไม่ถึงล็อกลงล็อกเด็กด้านซ้ายด้านขวานี่มีมาให้หมดอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวอันจะเอาตรงนี้ให้ดูครับ ยางขอบประตูเนี่ยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิมเลย เม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตัวจุดไข่ปงไข่ปลา อันนี้ก็ไม่มีการทำใหม่หรือว่ามีการดึงทำอะไรเพิ่มเติมมานะฮะ เพราะรถมันไม่มีการโดนชนในตำแหน่งเสา บี หรือว่าเสาท้ายตรงนี้มาแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็สามารถดูได้ทั้งสี่มุม ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือ อันนี้ดันขออนุญาตลองนั่งให้ดู ถ้าเกิดอย่างด้านหน้าเนี่ย อันนั้นคืออันปรับไปแล้วถูกต้องไหมครับ ในความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเกิดเนี่ยอันนั่งด้านหลังเนี่ยเอาแบบหลังตึงก่อนนะ ถ้าเกิดหลังอันตึงเลยนั่งแบบปกติทั่วไปเนี่ยอยู่ในท่าลักษณะแบบนี้นะครับ ศีรษะก็จะเหลืออยู่มาสักหนึ่งกำปั้นเหมือนกัน แล้วก็ในช่วงตัวหัวเข่าเนี่ยเราสามารถยืดคงยืดขาอะไรอย่างพวกนี้ได้สบายเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับตัวรถเจ็ดที่นั่ง เป็นทรงแฮชแบ็กเหมือนกันก็จริง แต่ไม่สามารถที่จะปรับให้มันเอนลงไปกว่านี้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นตัวสลักยึดเบาะนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะนั่งแล้วก็งีบหลับพักผ่อนในตัวรถด้วยอันต้องเอนหลังลงมา เพื่อที่จะให้ศีรษะเนี่ยโดนกับพนักพิงศีรษะตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่นั่งสบายแล้วนะครับ ตรงนี้คือนั่งสบายเลย มันเห็นภาพได้อย่างชัดเจนสำหรับใครที่อาจจะนึกภาพไม่ออกเกี่ยวกับในส่วนของการนั่งโดยสารนะนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันก็อาจจะไม่มั่นใจว่า ในหนึ่งเคหสถานเนี่ยนะครับที่คุณลูกค้าพักอาศัยอยู่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะนั่งกันเพียงพออย่างนี้หรือไม่ ไปกับพงกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสบายๆเลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเบาะมันจะมีความนูนขึ้นมากว่าด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมติว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างนั้นนั่งเนี่ยนะศีรษะเนี่ยก็จะเหลืออยู่มาสักครึ่งกำปั้น นะครับในกรณีแบบนี้คือเบาะมันจะมีความสูงกว่าพื้นที่ในช่วงตัวศีรษะก็อาจจะลดลงน้อยลงกว่านะครับแต่ถามว่าติดกับตัวศีรษะไหมอันนี้คือไม่ติดแล้วก็หัวโคงหัวเข่าอะไรพวกนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับตรงนี้คือนั่งสบายมากนะฮะแต่ถ้าเกิดยังเป็นรถอีโก้คาร์นะครับหรือว่าในแบบที่มันขึ้นมาเป็นระดับเรื่อยๆเกี่ยวกับตัว ซี ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับแบบไหนก็ตามแต่เบาะมันสามารถที่จะพับได้เดี๋ยวนี้จะพับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งตอนด้านใน ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเราค่อยไปไล่ดูกันอีกทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งตอนหลังกันบ้างนะครับ สำหรับอย่างตัว Mazda สามเนี่ยมันจะมีก่อน change และมันจะมีตัว Minor Change ก็อย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบโดยเบื้องต้นตัวนี้มันจะมีการปรับเพิ่มมาจากตัวรุ่นเดิมเนี่ยประมาณสักราคาเนี่ยนะประมาณสักเกือบ สองหมื่น กว่าบาทไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับส่วนสำหรับด้านหลังนี่ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดแบบนี้ นะครับโลโก้ทุกอย่างอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจะมาลองสังเกตดูว่าเฮ้ย Mazda สามตัวเนี่ยห้าประตูเนี่ยมันเป็นรุ่นย่อยตัวใดอันนี้เราจะดูจากด้านหลังหรือว่าตัว body ด้านนอกไม่ได้เราต้องดูจากตัวภายในอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าผมจำลายล้อแม็กได้อันนั้นก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการจดจำสำหรับตัวเกรดรุ่นย่อยคราวนี้เนี่ยในตำแหน่งตอนหลัง ก็จะมีตัวถาดกันลองอันนี้มาให้นะหรือว่าแผ่นกันขโมยมองนะครับมีไฟส่องด้านท้ายมาให้หนึ่งดวงคืออยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายมือตรงนี้ นะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเกี่ยวไว้ตะขอได้แล้วก็ตัวเบาะมันจะเป็นตัวเบาะแยกแบ่งแบบนี้เห็นไหมฮะก็คือสามารถพับเก็บได้นะคราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งถาดกันลองอีกหนึ่งชั้น ก็คือจะมีเป็นยางอะไหล่สำรองมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดานะครับชุดเครื่องไม้เครื่องมือในการถอดนะฮะหรือว่าแม่ลงแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับอันนี้ก็มั่นใจได้เลยเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะบอกแบบนี้ฮะอย่างบางท่านเนี่ยเขาอาจจะใช้ตัวที่ป่ายางฉุกเฉินไม่เป็นอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันสามารถที่จะ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ในเมื่อตัวรถเป็นของเรานะครับส่วนถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งด้านหลังเนี่ยนะน็อตซอกด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมดไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับฟงฟิล์มเนี่ยจริงๆมันมีการติดมาแล้วแต่ถ้าเกิดมันบางไปหรืออาจจะยังทึบไม่พอก็เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเช็คเนี่ยนะพวกแบบอย่างรถห้าประตูเนี่ยโช้คฝาทงฝาท้ายอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นด้วยเพราะว่าอย่างในกรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโช้คมันอาจจะมีความหนืดน้อยลงเนี่ยพอเวลาเราเปิดไปปุ๊บเราอาจจะเอาหัวเข้าไปแบบนี้มันอาจจะลงมากระแทกกับศีรษะเราก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยคือรายละเอียดรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องด้านข้างตัวรถรอบคันหรือในส่วนของตัวหลังคารถมันสวยมากนะครับ มือหนึ่งเก้าแสนจากอายุประมาณเก้าปีตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวสิ่งที่สามารถให้กับหลายๆท่านจับต้องได้แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆแบบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาดูตำแหน่งในด้านหน้าตรงนี้กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นตัวสีดำทั้งหมดเห็นไหมฮะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีเก๊เก็บของมาให้หนึ่งช่องนะในตำแหน่งด้านหน้าฝั่งนี้ก็ไว้ใส่ของจิปาถะทั่วไปนะครับสมุดคู่ไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยบางคันเนี่ยมันอาจจะมีบางคันก็อาจจะไม่มีอันนี้เราไม่ได้จำเป็นอะไรมากเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราใช้ในเรื่องตัวรถเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสในส่วนตัวรถมันอาจจะไปดูจากคู่มืออย่างเดียวก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันให้มาสับตัว C ก็คือจะเป็นตัวจอทัชสกรีนแบบนี้อันนี้คือจะเป็นตัว Skyactiv Display นะครับซึ่งมันจะมีให้เราเล่นเนี่ยก็คือจะเป็นบลูทูธเนี่ยนี่ได้แน่นอนแล้วก็อันลองเข้ามาดูในส่วนของเมนูการตั้งค่านะ ถ้าเกิดเราเลือกไปที่คำว่าอุปกรณ์สำหรับคันเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการรองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธอันนี้คือเป็นหลักเลยแล้วก็ถ้าเกิดอย่าง เอ็น เอ วี หรือว่าตัว Navi นะครับอันนี้คือมันจะไม่มีเพราะว่าเราต้องซื้อ เอส ดี card จากตัวแทนการจัดจำหน่ายของศูนย์ Mazda นะครับอันละกี่บาทอันนี้ไม่แน่ใจนะก็น่าจะประมาณเกินสัก สองพัน กว่านะครับสามารถเอามาใส่เพิ่มเติมได้แต่ถ้าเกิดจริงๆเราไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถดูจากในสมาร์ทโฟนได้หมดเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้เราดูกันไปด้านหลังอันนี้คือตัวกล้องมองหลังมันยังไม่มีมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อก ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบปรับออโต้ก็ได้นะแต่มันจะเป็นแบบอนาล็อกออโต้กึ่งอนาล็อกนี่เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้แอร์มันแรงก็ปรับมาแบบนี้ได้เลยนะฮะ manual ก็ได้ ส่วนถ้าเกิดในตำแหน่งของตัวเกียร์เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบแนวตั้งแล้วก็จะมีเป็นตัวเกียร์ sequential หรือว่าโหมด shift up shift down มาให้ ตรงนี้เราก็สามารถเล่น change เกียร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในบางครั้งที่อยากจะมีการปรับเปลี่ยนในการอยู่กับ D ปกติมาเป็นแบบ manual อะไรแบบนี้บ้างก็เข้าสนุกแล้วก็ใช้งานสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนตัวด้านหลังเนี่ยนี่ก็คือจะเป็นตัวเมาส์นะฮะหรือว่า Center Commander นะครับเป็นตัว Center Commander ก็คือไว้ควบคุมเกี่ยวกับตัว พวกในตำแหน่งของด้านหน้าแบบนี้นะฮะสามารถที่จะเลื่อนนะครับเล่นตำแหน่งของเมนูต่างๆนานาตรงนี้ได้แล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยจะให้มาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับอันนี้ก็จะมีตัวปุ่มกดรับกดวางแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรมากนะฮะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอันนี้ก็คือยังออโต้ไม่ได้ไฟหน้าก็ยังออโต้ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาเนี่ยสำหรับคำว่า เอ็ม วาย สิบหก ก็คือจะเป็นตัว i Auto Start Stop นี่นะถ้าเกิดอย่างเรากดเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นตัวไฟแบบนี้แต่ถ้าเกิดอย่างเราไม่อยากใช้ก็กดออกก็ได้นะครับแล้วก็พวก Traction Control อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมส่วนกระจกทุกบานก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมองข้างพับมองข้างทุกอย่างไฟฟ้าหมดที่บังแดดด้านบนศีรษะอันนี้ก็จะมีกระจกแต่งหน้าแล้วก็ตัวไฟออโต้มาให้นะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะถ้าเกิดเป็นอย่างกระจกมองหลังเนี่ยอันนี้คือมันไม่ใช่ของเดิมแน่นอน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีการถอดออกนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยคือมันจะเป็นกระจกมองหลังแบบใส่เพิ่มนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างถามว่าเป็นของเดิมไหมอันนี้คือมันไม่ใช่แล้วก็ตัวไฟด้านบนเนี่ยมันดับไปดวงหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้แก้ไขให้นะครับคราวนี้สำหรับรถอายุเก้าปีคันนี้เลขไมล์นะคุณผู้ชม เจ็ดหมื่นหกพันสามสิบแปด กิโลไมล์น้อยมาก นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่แบบไมล์น้อยมากสำหรับตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเราไล่กันดูมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในหรือว่าตัวพวกแบบอย่างขุมกำลังรถมันเดิมสนิทนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากถ้าเกิดอย่างมันใช้เยอะหรือรถมันอาจจะมีปัญหาหรือสภาพมันทรุดมันโทรมมันช้ำเนี่ยพวกพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เป็นไปไม่ได้ นะครับคอนโซลหน้าเนี่ยจะให้สภาพเหมือนแบบเป็นสีด้านๆใหม่ๆแบบนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับส่วนที่เหลือถ้าเกิดยังไงอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวเราสามารถคุยกันหลังไมค์ได้แต่ก็อยากจะบอกก่อนนะฮะว่ารถเนี่ยมันใช้ดีนะ ถ้าเกิดในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณสัก สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นการเคลมมาจากศูนย์แต่ถ้าเกิดอย่างเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยก็ลองจับจากทริป A นะครับหรือว่าเป็น เอ วี จี ของตัวรถใหม่อีกทีก็ได้นะฮะมันก็เหมือนรถทั่วไปเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าบอดี้มันใหญ่แล้วก็ความพูนฐานที่ดีกว่านะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวด้านในนะครับทั้งด้านนอกด้านในเราดูกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมาด้าสามคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเป็นตัวรถที่น่าใช้กับในชีวิตประจำวันหรืออาจจะเป็นตัวรถคันแรกก็ดีมากๆนะครับสำหรับ Mazda สาม ตัวนี้ราคา สามแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปีเนี่ยหรือ เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยจะอยู่เพียงเดือนละ หกพัน บาทต่อสัญญา ถ้าเกิดรายได้ หมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม แต่ถ้าเกิดต้องการสิ่งมัน support ออกจากรถในเดือนนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับตัวนี้ใน หนึ่ง ปีแรกประกันตรงนี้อันแถมให้เลยฟรีนะครับสองเราจะได้ขับฟรี สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วันอันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้อ สาม ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดใดหรือทำอาชีพอะไรมีการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยไม่มีการคิดค่าบริการในการเดินทางแม้แต่บาทเดียว สี่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการ service การ maintenance ทุกอย่างอันดำเนินการจัดการให้หมดไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่สนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ